ถ้าคุณเป็นคนชอบซื้อหวยนะคะ พินแนะนำกำไลสีพิงค์โกค่ะ สีนี้จะมีพุทธคุณของพระศิวลีนะคะ ซึ่งท่านจะเด่นในเรื่องของเงินและโชคลาภนะคะ แต่ถ้าไม่เน้นในเรื่องของโชคลาภมากนะคะ ประมาณว่าซื้อบ้างเป็นบางครั้ง พินแนะนำเป็นกำไลสีเงินนะคะ ทั้งสองสีนะคะจะมีเลขมงคล 4289 และ 6395 ซึ่ง 4289 จะหนุนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขายการดีลงานการติดต่อการงานนะคะ เพราะเป็นชุกุเลตระกูลณเมตตาค่ะ 6395 เป็นชุกุเลขของตระกูลโชคลาภนะคะ และทุกวงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีพิงโกนะคะ จะมีเครื่องรางดึงดูดเงิน ลูกค้าหลายท่านนะคะ ได้รับกำไลสีเงินไปแล้วกลับมารีวิวกับพินนะคะ คุณพินจ๋าถูกหวยบ่อยขึ้นขายของดีขึ้น ติดต่อการงานดีลงานง่ายคล่องมากขึ้นนะคะ พินก็เลยจัดสีพิงโกเพิ่มนะคะ ซึ่งสีพิงโกนี่จะมีพุทธคุณของยันพระศิวลีเพิ่มนะคะ ซึ่งท่านจะหนุนในเรื่องของเงินและโชคลาภหลักๆเลยนะคะกำไลทำพิธีเรียบร้อยแล้วซินจะมีคาถาโบราณจัดส่งไปให้ ช่วงนี้พินมีของแถมให้ด้วยนะคะ